สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไนท์จะมาเทรดสูตรล่อไข่ล่ามังกรนี่
ไอ้ยะอืม
พูดถูกแล้วพูดถูกแล้วปกติตอนแรกพูดว่าอะไรนะ
เออ จับไข่
จับไข่
อืม
ใส่มังกร อุ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ล่อไข่
เอาละ
ล่ามังกร
ล่อไข่ล่ามังกร
เออสูตรนี้คุณนายจะใช้กี่ไม้ครับ
จะใช้ห้าไม้
เพราะว่า
เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าหกไม้นะคุณไนท์มันใช้ทุนต้อง แปดพัน กว่าบาท
อ่าอืม
อ่า เพราะฉะนั้นน่ะคือใช้ห้าไม้เนี่ยมันอยู่ทุนอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าบาท เทคนิคนี้ รอสัญญาณความแม่นยำ
อืม
สุดขั้นเทพ
อืม
สุดขั้นเทพ
สุดขั้นเทพ
เอาสักสามวินแบบคำๆให้เพื่อนเห็นภาพนะฮะ
อ่ะ รอรอก่อน
อันเนี้ย อ่าต้องรอให้เป็น
ถ้าอย่างเงี้ยคือมันอยู่ในช่วงระหว่างไข่กับไข่เนี่ย
อันเนี้ย เนี่ยได้แล้วนะได้แล้วหนึ่งแท่งนะนี่แท่งที่สองนะมังกรจะมาแล้วนะฮะ
อ่ะ ใช่ แล้วก็จับเลย แท่งต่อไปเราจับเลย
นี่ใช้แบบสิบวินะครับเพื่อน
อ่ะ จับเลยค่ะ
อ่ะเป็น pattern ปิงปองในการจับมังกรนะฮะนี่ไม้หนึ่งนะครับ
ใช่ไม้หนึ่งเราเราเราจับ
อ่าถ้าผิดเราต้องพุทนะฮะ
คอ แล้วจับเขียว
อ่า อ่าอย่างเงี้ยฮะผิดไม้หนึ่งก็ไปไม้สองขึ้นเป็นพุทฮะ
อ่ะ ใช
เห็น่ไหมดูแนวโน้มแล้วน่าจะทำกำไรได้แล้วนะครับ
ใช่เนี่ย
เห็นไหมฮะ
สบายสบายอยู่แล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยหนึ่งวิ
อ่า แล้วต่อไปคือเรารอก่อนนะคะมาไหมเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาไหมอ่ามาแล้ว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 
ต่อไปปึ้ง มาเลย
เอาละครับมาแล้วครับ
มาเลย
อันนี้วิธีที่สองของเรานะครับ
ใช่ใช่
ลองดูฮะอ่าถ้าผิดเตรียมไปครับ
อ่ะ
คราวนี้เราก็ตามไปนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือไม้ที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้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 ดูซิรอดไหมรอดไหม
ถ้าไม่รอดคือเราอ่าอ่าอ่า
รอดไหมอ่าไม่รอดครับไปไม้สามครับ
ไม่รอด เนี่ยค่ะ เราก็สลับ
อ่าใช้ได้ครับตอนนี้เป็นแรงอ่ะลองดูครับ
อ้าว
ลองดูครับ อ่าลองดูครับตอนนี้เป็นช่วงแบบว่ามังกรมันดื้อครับมันไม่ให้เราจับนะฮะ
ใช่
อ่าลองดูครับอันนี้คือไม้ที่สี่นะฮะ
ใช่ ไม้ที่สี่ค่ะ
ลุ้นครับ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  อ่ะไม้ที่ห้าครับ ไม้สุดท้ายครับ ไม้ที่ห้า <laughs> รอดไหมครับรอดไหมครับรอดไหมครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหแหมเป็นไงฮะ เป็นไงฮะตื่นเต้นไหมฮะ
ฮะ
อีกวินึงอีกวิ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เอาแล้ว
นี่ถ้าห้าไม้ไม่รอดนี่คือเขินเลยนะเพื่อน บอกเลยค่ะทุกคน
ไม่ได้มันต้องรอดสิมันต้องรอด เอามาเร็วมาเร็ว
เราก็สายโม้ไว้เยอะซะด้วยสิ มา
ลองดูลองดู
โอ้โห พอเวลาตอนที่เราเทสนี่คือแบบ โอ้โห หนึ่ง เข้าไม้ เอ่อ เข้าไม้หนึ่งไม้สองเนี่ย โอ้โห กินยาวๆเลยนะ
เอามามามาเพื่อได้เพื่อได้มาได้มาได้มาได้
อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้ว
มามา
มา โอ้ มามาต่อไปต่อไปเพื่อนๆเราอย่ารีรอเราจ่อไปเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปสิครับรออะไรนะครับไปสิครับรออะไรแล้ว
มังกรมันไป
โห มังกรไม่ยอมให้ไหนจับเลยโหมันเขินมากเลย
ไม่คอแล้วอย่าลืมคอแล้วคอคอคอ
ไม่ใช่คอ
เอาเลย
เออ
เฮ้ยผิดแล้วคุณอาวุธเอ้ย
ไม่ได้ผิด
เออไม่มี
โอ้
ใคร
เธอ เธอนี่โอ้ตายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันจะตายแล้วเนี่ยเธอ เธอ เธอฉันจะตายแล้วเธอ เธอ เธอ ฉันมาห้าไม้ฉันฉันจะตายไหมไม่ฉันไม่ตายนะเธอ
เป็นไงต่อสุดที
มันใช้งานได้อยู่นะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะไปไม้ห้าแต่ก็จริงมันใช้งานได้ดีนะ